ถ้าหาเจอเสียของแย่เลย
เออ
กลับ
ขยันจริงๆสามีคนเนี้ยทำอะไรนะ
หาข้าวโพดหลง
หาข้าวโพดหลง
เออเอาไปขาย
อ้าวนี่หาเจอเขาก็จะซื้อเหรอ มันเป็นข้าวโพดหลงหาเจอก็เป็นข้าวโพดไม่หลงสิ ใช่ไหม
ข้าวโพดหลง
เอาแล้วหาเจอล่ะมันก็ไม่หลงแล้ว แล้วเขาจะรับเหรอ
เออว่ะ นี่ได้เดินหมากธุรกิจผิดมาโดยตลอดเลยใช่ไหม
ฮะเออ แล้วทำไง ข้าวโพดไม่หลงแล้วเขาจะรับไหม
เออว่ะธุรกิจง่ายๆ ทำไมเต้เดินหมากผิดไปหมดเลยวะ
<laughs>
เออถ้าหาเจอเขาพวกก็ไม่หลงเขาก็ไม่รับซื้อนี่
ใช่ไหม เออแล้วหาอะไร หาข้าวโพดหลง
เลิก เลิก
<laughs>
กลับ
อะไรวะ เออใช่มึงนี่เนาะ ข้าวโพดไม่หลงเขาจะซื้อได้ยังไงหาเจอแล้ว
ดีนะยังหาไม่เจออะถ้าหาเจอเสียของแย่เลย
เออ
กลับ
<laughs> รอก่อนเอ้า เต้ย <laughs> ไอ้เต้ย เฮ้ย